ดาดงน้ำให้นะป้า
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ใช่
น้ำเย็นบ่
มาดาตรงน้ำให้ก่อน
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเย็น
น้ำเย็นเหรอ
มาดาโยนน้ำให้ก่อนนะ
พ่อกินลูกชิ้นแล้ว
กินลูกชิ้นหมดไม้เลย
พ่ออยากกินน้ำแล้ว เอาน้ำเย็นให้พ่อกินหน่อย ซิมแน่ซิมแน่เอาไป
เอ้ายังบ่ทันได้เต็มเจ้า
พ่อกินแล้ว
น้ำเย็นอีหยาบ่ พูดน้ำเย็นอีหยาบ่
ปูไปกิน เอามาพี่ เอามาให้พ่อกินไป มาพี่เร็ว
ปูต้องอีหยาติขาดแล้ว
ๆให้กินน้ำแหน่ให้พ่อกินน้ำแหน่
น้ำ
เอาน้ำเย็นให้พ่อกินหน่อย เร็วๆให้กินแหน่ให้กินน้ำแหน่
บ่
เอา ให้กินน้ำแหน่
ได้แล้ว
น้องมาดา